ย้อนรอยมาถึง ย้อนรอยมาถึงพงษากับพิมพ์ใจ ที่เขานัดมาเจอกัน
พี่พงษา
เหรอ
ดาวเอ๋ยดาวภาคพาว
ปรบมือให้หน่อยนะคะ
ฟ้าฟ
มาถึงก็ใส่กันเลยเนอะเฮ้ย
ู เปรียบเจ้าดาวรุ่ง งามพิงเพลิดเจอจ้า อยู่ที่ไหน สดใส ซึ่งใจติดตา อยู่ดารา ที่บนนภาให้อาย ยามยิ้มยวนยิ่งชวนหวานซึ้ง ประดุจ น้ำพึ่ง เดือนห้าก็หาเทียมได้ สองเนตรเจ้างาม คมคำเสียยิ่งกระไร ยั่วใจชาย ยามชะไม้ ตามอง
ฟัง น้ำคำหวานชำรา ช่างเจรจา ดูเรือพี่มือ ยกย่อง คำกล่าวย่อเยินให้ยิง ต้องเพลินลำพองเพียงแค่ ไม้ปองและรางระรองอารมณ์ ดัง น้ำใส แต่ใส ยาพิษ ดื่มเพียงนิด ชีวิตวาย
คุณครับ
สลายลุ่ม
ป้าน่ารักเถอะเว้ย
กลัวพี
คุณครับ
่เป็นชาย
เอาแม่สวัสดีค่ะ
ไม้เลี้ยงไว้เพียงแค่ชม กลัวจะตรอมตรม ชีวิตยิ่งกว่าพิษยา
เรา รักกัน แล้ววันไปยาย
กลัวพี่เป็นชายเหมือนดังใคร เขาว่า
พี่เป็นชายใจพระ นะจ๊ะแก้วตา
จริงปะจ๊ะ
ทำบุญทุกวัน
กลัวออกลายมา ให้เห็นว่าเป็นพระปลอม
แม้ใจ เปิดได้ จะเปิดให้ดู
เปิดเลยรอดู
ใครจะ ไปรู้
ใจไหน
ไม่มีประตู บานยอม
พี่เปิดใจ ชะไหน เจ้าจึงไม่ยอม
ก็เพิ่งจะพร้อม
ถ้างั้นก็หอมแก้มเลย
หอมจ้ะ
แต่งตัวหล่อนะวันเนี้ย
วันนี้แต่งตัวรอ หวังทำตัวเองให้คู่ควรกับพิมพ์ใจ ทุกวันนี้ถือว่าเป็นโชคดี ที่พิมพ์ใจไม่เคยรังเกียจในฐานะที่ยากจนของพี่
ความรักน่ะมันไม่มีขอบเขตไม่เลือกหรอกว่าจะยากดีมีหรือจนขอแค่รักกันด้วยใจก็พอแล้ว
รอพี่นะไม่นานนัก พี่จะสร้างตัวจะเก็บเงินมาสู่ขอพิมพ์ใจให้ได้จ้ะ
แม่น้ำหมากไหลหมดแล้ว
ฉันจะรอวันนั้นนะจ๊ะ
เรารักกัน น้องวันไปใหญ่
กลัวพี่เป็นชายเหมือนดังใคร
ขอได้ไหม
เขาว่า
ไม่ได้ พี่เป็นชาย ใจพระนะจ๊ะแก้วตา
กลัวออกลายมา ให้เห็นว่าเป็นพระปลอม
แม้ใจ เปิดได้จะเปิดให้ดู
ใครจะไปรู้ ไม่มีประตู บานยำ
พี่เปิดใจ ชะไหนเจ้าจึงไม่ ยอม
ก็เพิ่งจะพร้อม
ถ้างั้นขอ ม
โอ้โหเสียงหวานซะด้วย
แก้มเลย
อุ้ย
รักย่อมเข้าใจในรัก
ใช่
และแล้วต้องสองก็ได้สดแกงหอยกันอย่างมอมัน
โอ้ย
โอ้สามวัย
อ๋อคู่พระคู่นาง
อย่าได้ แง่งอ
ผ่านไปแล้วคู่พระคู่นางช่วงนี้พบกับคู่ขวัญนรก
ใจร้อน ฟังพี่ก่อนจะได้ไหม
แว่
What?
แว่
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง พวกมึงยังไม่ยกมือไหวกันเลยยกมือไหวจ้ะ
ทำไมครับ
มึงเห็นไหมเนี่ยท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะ
แว่
ไอ้บ้า
โอ้ย
อะไร
มึงก็จะให้แต่กูเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เอาก็น่ารักเนาะเอา
มึงไม่เห็นเขาในเมื่อกี้เขาทำอะไร
ก็เขาเกี่ยวกันเด้อลุง
ใช่มึงกับกูจะเกี่ยวกันไหมล่ะ
เกี่ยวเอาอย่างงี้ลุง
ฮะลุงพ่อมึงอะ ฮะ
ฮะโอ้ยไอ้แจ็คมึงกับ
ไอ้นี่ หน่าหน่ากูไปค่ายพี่พ่อมึงเนี่ย
ก็เห็นน่ารักนะเนาะ
สวัสดีครับท่านหลวงลำพอง
โอ้เฮ้ย
คนละเรื่อง
มึงมองใครไปหลวงลำพองคนเรื่องเออไอ้
เออ อันนี้ขุนพลสอนเพชร
ฮะ มึงจะเป็นพระเอกได้ได้เอางี้ลุงเอ้ยเธอ
อะไรอะไร
ติดปากติดคำ
อุ้ยเป็นไง
กูเหม็นคาวใช่ไหมเลย
มึงก็พูดไป
อย่างงี้เกี่ยวกันไหมเห็นพระเอกนางเอกเขาเกี่ยวกันไหม
เห็น
เอ็งลองเพลงเกี่ยวกันเถอะ
ก็ นั่นแหละวาสนาก็อยากเป็นนางเอกสักนิดหนึ่งอยาก
นั่นเดี๋ยวมึงอยู่ลูกเป็ดมึงเคยเป็นนางเอกไหมล่ะ
เออไม่เคย
นี่มึง มึงมาคณะนี้กูก็มึงเป็นพระเอกนางเอก
เอ้ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเป็นพระเอกกูเป็นนางเอกอ้า
เอ้ย
โอ้ย
อยากเป็นนางเอก
กูเป็นนางเอกมึงให้ก็ชุดสีชมพูกูมั่ง
คนลุกสู้เลยมันถีบกูเมื่อกี้
เมื่อกี้ถีบปุ๊บพอตีนภาพที่หลังเต็มหลังเลยอ่ะ
เอางี้ หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือร้องได้ไหม
หนุ่มนาข้าวสาวละเกลือ
หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือร้องได้ไหม
เอาเออเออเออ
มึงร้องได้นะ
อ่าลองได้
กูร้องไม่ได้
แล้วมึงจะพูดทำอะไร
ไอ้เจ๊
อะไรวะเขาให้
ข้อห้ามพูดหยาบเมื่อกี้พูดว่าอะไร
กูลืมมา
อะไรนะ
เมื่อกี้ข้อห้ามพูดหยาบ
ลิเกคณะนี้ลิเกคณะนี้ห้ามเรียนหยาบ
อ่า
ห้ามเล่นหยาบ
อ่า
โอ้หัวหน้าพูดโคตรหยาบเลยเมื่อกี้เนี่ย
ทำไม
จะเป็นไรกูเห็นพระเอกพระรถนั่งเกากระปุกวะ
อย่าไปพูดว่าอย่างนั้นมันทะลึ่งเขาเรียกเขาเรียกไอ้กระเจียว
อ้าว อ๋อ
นี่มีไลฟ์สดด้วยเจ๊
อะไรนะ
มีไลฟ์สดด้วย
กูหากินกับโทรศัพท์ไม่ต้องถือฉันดอกเขารู้
นั่นเด้ ไอ้สำไรสดไม่กูไปตลาดสดยังไม่เห็นพูดเลย
คนละสวด
ว่าไม่ห้า เอางี้หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือเอ้า
อ่ะ
หานมโหรี
ฮะ โมโหรีเฉยๆ
เล่าเดี๋ยวนี้เล่นเดี๋ยวนี้ บ้านของพี่ทำนาเอ้ยทำนาปลูกข้าวทุกมือโย
เชื่อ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 
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสา
ว้าวว้าว
ไปอะฮะ
น
เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
ว้าว
เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
ว้าว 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 ว้าว
จึงลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
ว้าว ว้าว
เสียงสะบัด
ว้าว
โย
มึงร้องได้แค่นั้นยังสัตว์เรา
อะไร มึงร้องว่าขี่อะไรดิคนละเพลงเนี่ย
มึง มึง มึงกับกูเนี่ยเหมือนลิเกจองหงเนอะ
ทำไม
ไม่ถูกก็คีก็ไม่ถูกก็จังหวะกันเลย
เขาให้ร้องหนุ่มหน้าขาวสาวนะ
เขาลองยังไงอะ
เออกูขอโทษกันกูลืมบอกเนื้อมึงเนาะ
เออ เออ
เออมึง
มึงก็ต้องบอกกูละวะ
มึงไม่เคยเนื้อเนาะมึงเล่นตะกระท่อมเนาะ หนุ่มนาข้าวสาวนะเกลือพวกก็ร้องเพลง
อ่ะ
บ้านของพี่ทำนาเอ้ยทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อแล้วมึงก็ร้องต่อเลย
แล้วไง
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือและซื้อข้าวกินแค่นี้นะเออ
แค่นี้แค่นี้ใช่ไหม
เออโย
มาดูคู่พระคู่นางคู่ที่สอง
กับเจกันงามไส้บ้านของพี่ทำนาเอ้ยทำนาปลูกข้าวทุกมือ
เฮ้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 
น้องก็ทำนาเกลือ
สุดยอด
ขายเกลือแล้วซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์นะ
เฮ้
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือแล้วซื้อข้าวกิน
แหว เชื่อเชื่อเชื่อ
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์นะ
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือแล้วซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์นะ
ทำนาเกลือ
โอ้ ย
ขายเกลือ
อีนี่ รถถีบไม่ล่มด้วยอีหาฟัดมึง มึงแข็งใส่กู
อะไร
ไอ้แจ็คมึงแข็งใส่กูไอ้แจ็ค
ทำเขาทำไมนะฮะ
ว่าไงครับ
เขาเป็นเขาเป็นผู้หญิง
เว้ยขอโทษ นายพี่ขอโทษ
ก็มึงคนบอกกูเองใช่ไหมล่ะ
จริงๆฉายาเจ๊กันนะครับ
เออ อะไรกูพิษตรงไหนมึงลองแบบเมื่อกี้
อ่าก็มึงบอกว่าให้กูลองแค่เนี้ย
เออ ให้ลองแค่นี้
เออ
มึงก็ทำงั้นเนาะ
เออกูก็ลองแค่นี้ไง
อ้าว สำหรับวันนี้ก็หมดวันการแต่งสวัสดีครับ
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
จะรีบไปไหนเนี่ย
ก่อนจะลา
ยัง
เดี๋ยว
ยัง
มึงรับงานซ่อนนี่ รีวิวเยอะนะมึงเนี่ย
รีวิวเยอะกูมีงานเช้าดาเฮ้ย
เห็นเขาโรงพยาบาลมึงพักผ่อนกันเด้อ
พี่พงษาแต่งตัวหล่อจะพาฉันไปเที่ยวไหนหรือเปล่าเนี่ย
มานั่งนี้
วันนี้ตั้งใจไว้แล้วจะพาไปลำลำวง
ที่งานวัดน่ะเหรอจ๊ะ
ลำ
ที่งานวัดนี่แหละ
เขาจะพาไปลำลำวง
ว้าย ตายแล้ว
แต่บ้านเขามีงานลำวงเดี๋ยวจะพากันไปลำ
จะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถึงเวลาแล้ว
วง อืม
ประเดี๋ยวเพื่อนก็จะไปเป็นกรรมการอยู่ที่วัดเพราะงั้นมาตามพี่มา
รีบไปดีกว่า
ไปไปไป
ไปไป
จ้ะ
ไปแล้ว
ไป
ไปไป
ครับเขาจะเดินทางไป
เออ
รีบไปรีบมานะ
ที่วัดครับจะไปเช่นใดจะตามชมท้องเรื่อง
ต้องเล่นตาม
เรื่องราวของเรายิ่งดึกยิ่งสนุกครับ
เดี๋ยว ถึงแล้วจ้ะ
ฮะ
อ้าว
แป๊บนึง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 เออ ให้ใครครับ
แม่
อ๋อ
ขอบคุณคุณแม่ครับอ่า
แม่มาหาใครคะ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่รวยด้วยครับ
หาผัว
ไม่ใช่
หายใครครับ
มึง
ใครใครคุณแม่หาใครครับคุณแม่
รับ รับรางวัลด้านข้างพิธีด้วยครับ
รับ
อ๋อให้กับน้องพระเอกพบรักนะฮะยังไม่ได้ถึงตัวขออภัยนะครับขอบคุณ
ผม
อ๋อ
มากครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อ
เออ
ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับมอบไปกับพระเอกของพบรักของเรานะครับผมขอบคุณเป็นอย่างสูง
ค่ะ เออ
เออคุณแม่ครับคุณแม่รีบเหรอครับเขายังไม่ออกเลยแม่
แว่
แม่
วันนี้พระเอกพบรักออกไวครับตีห้าตีห้าเนี่ยครับ
แม่ก็กลัวไม่ได้
อ้าววันนี้
นี่
กอดกอดแม่กอด
นี่ขนาดยังไม่เล่นนะนี่ได้ขนาดนี้แล้วถ้าออกเล่นจะได้ขนาดไหน
ก็
แม่
แว่
อย่าลืม
แม่บอกรีบกลับรีบไปเก็บผ้าฝนตก
นี่ดีกว่า เออแม่เอาพวงมาลัยมาคล้อง
แม่ก็ใส่เขียวและลึบดีแท้ๆไม่มีแบงค์เขียวๆมาทางนี้ดังนี้
นั่นเด้
แม่
แม่ เดินดีๆนะ
ตอนนี้มา
นั่นเด้
ลื่นสักหน่อยเถิด
ฮะ
ระวังลื่น
ระวังลื่น
ตอนนี้มาถึงที่งานวัดแล้ว
ฮะ
ถ้าอย่างนั้น
ถึงแล้วเนี่ย
ก็ฝากพิมพ์ใจนะช่วยหาเงินเข้าวัดด้วย
หากินง่าย
จ้ะ
เพราะว่า
เถอะเนาะ
พี่
วันนี้นางรำมีน้อยเหลือเกิน
จ้ะพี่ไม่ต้องห่วง
แดนเซอร์ที่จ้างมาก็กลับหมดแล้ว
เดี๋ยวฉันจะช่วยลำ
ถ้างั้นอยู่ช่วยรำด้วยนะเดี๋ยวพี่จะคอยดูแลงานวัดตรงนี้
อ่ะ ตอนนี้ถึงวัดแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
ณตอนนี้อยู่ที่ลานวัดอ่ะ
อ่ะ
ก่อนอื่นครับขอเชิญนะครับมกทายกด้านหน้าเวทีได้แล้วครับผม
อ๋อ วัดวาเราจะต้องมีมรรคทายก
ผลงานเพลงแรกจากมกทายกครับไก่จ๋า
ไก่จอ
เอ๊ะ
กำลังหิวเลยพอดี
ท่าทางจะหิว
มกทายกไม่ใช่สายัน
หนา
ไอ้ห่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
หนาเหมือนเป็นสันนิบาตหรือมรรคทายก
ระวังลื่น
ระวังลื่นแฮะ
ธรณีสูบ
มันช็อตเข้าไปเชื่อกูนี่ หนูจ๋า
อายุน้อ
อ้าวแม่ไม่
งเพียงเจ็ดสิบสี
โอ้โหเยอะเหลือเกินอายุ
่ส่วนตัวพี่นั้นสี่ปไหวดอก
แอะ
หยอกแม่ ลูกล้อเล่น
ขอบคุณครับขอบคุณ
เดี๋ยวลูกจะไปขอสมาแม่นะครับ
ลูก
ขอบคุณครับ
พุทธาปัจจยีนวยจตาโลวัฒติอายุวันหน่วยสุขวยพระรวย
โอ้โห
แม่แบ่งทองสักห้าสิบสตังค์ได้ไหมล่ะ
แม่
แม่ซื้อทองจากร้านไหนแม่
แม่
ถ้าเกิดลูกควักทองลูกมาแม่จะตกใจทองอาทิตย์
มันยังไง
ทองอะไรอ่ะ
อาทิตย์
อาทิตย์ทีชุบที ขอบคุณครับ
ไอ้หนูหนูทำไมแม่รวยผิดปกติทำ
เอ้า
ทำดีเอ่อดีไอดอลหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะ ไม่ใช่
อะไรวะดีไอคอน
แม่ขอบคุณนะ
เดี๋ยววากแม่กันหลาย
ขอบขอบคุณครับขอบคุณนะครับแม่นะครับ
ขอบคุณขอบคุณครับคุณแม่นะครับที่ไม่เห็นพวกผมขอบคุณครับ
นี่
อันนี้เจ้าภาพนี่ใช่ไหม
เจ้าภาพอยู่นู่นแต่ว่าแม่ผม
อ๋อเจ้าภาพ
ไม่
ตามมาจากปักธงชัย
อ๋อนี่มาจากไหน
โอ้เออ
ตามมาจากปักธงชัยครับ
อ๋อแม่มา
เอออันนี้คอนบุรี
คอนบุรี
ฮะ
ตาไม่ถึงของ
ไม่ใช่แม่ไปดูลิเกที่ปักธงชัย
เออ
อ๋อ
แล้ววนมาดูเราเพราะว่าที่วิกไม่เล่น
อ๋อ
แน่
แม่แม่อย่าเพิ่งลุกหนีไปไหนนะครับอีกสักครู่หนึ่งเราจะลงขันแล้วขายมาลัย
แม่
ไม่ไม่ใช่งานพี่
คนเยอะ
แม่เดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าฉันไปตลาดไซโยงอีกนั่นนี่นะ
เออ นั่น
ฮะ
ตลาดเพิ่มพูนทรัพย์
จะไปบ้านแม่ให้ไปบ้านใช่ไหม
สายเร็ว แม่เขาขายก๋วยเตี๋ยว
เอา เออเอาค่ารถมาจักร้อยก่อนเถอะ
ว้าย
อีนี่กดขอก็ไปทั่ว
ก็จีให้แต่กันไปบ้านเติมน้ำมันไปดอกเด้
ตอนผมไปแสดงที่นั่นแม่ก็น้ำใจดีนะครับไปปิดวิก
ใช่
ครับ
อยู่ที่ตลาดเพิ่มพูนทรัพย์แม่เขาขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ใช่ อ๋อ
แต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อของแม่เนี่ยลูกชิ้นไม่เหมือนที่อื่นเป็นยังไง
ทำไมอ่ะ
ที่อื่นหมูผสมแป้ง
อ๋อที่นี่ล่ะ
แป้งล้วนๆไม่มีหมู
แม่
อยากอยากไหม
มึงก็ว่าไปก๋วยเตี๋ยวแม่กินอร่อยจริงจริงเคยไปกินครั้งหนึ่ง
ช็อตช็อต ถึง ยังไง
เอากินทั้งปากเส้นออกจมูก
แกะ
มึงอย่าไปว่านี่ก๋วยเตี๋ยวแม่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อใช่ไหมโอ้โหอร่อย
สำลัก อ่า ยังไง
แค่นี้แหละ
มุกนี้ดีได้รางวัลอยู่
มึง
เออ
เออ
เออ ก่อนอื่นก่อนเลยขอกลับสวัสดีครับวันนี้เป็นงานประจำปีณที่กำมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงบีบไม่มี
เดี๋ยวกู
แรงกำก็ได้ครับวันนี้เป็นงานวัดของวัดสิ้นศรัทธาธรรมหลวงพ่อเกี้ยง
แม่
ให้กับผม
หิวไหม
เป็นมัคคทายกครับวันนี้
กราบสวัสดีครับหิวไหมครับหิวไหม
นะครับมาปิดทองฝังลูกนิมิต หิวครับ
ผมมาขายของครับ
ก็คุณหันไปทางอื่นเชื่อ
ฮะ
หันไปทางอื่น
ผม เออเกือบไม่ทันแล้วไงกูเนี่ย
ให้มันไปหันไม่ไปทางอื่น
คุณคุณเป็นมรรคทายกเดี๋ยวผมขายของโอเคครับผม
ก่อนอื่นก่อนเลยนะครับปิดทองฝังลูกนิมิตหิวครับ
หิวไหมครับ ฮะ ไม่เกี่ยวผมขายของ
ปิดทองฝังลูกนิมิตครับลูกนิมิตของเราอยู่ข้างโบสถ์
หากท่านใดหิวนะครับจูงมือบุตรฉุดมือหลานนะครับมากินก๋วยเตี๋ยวกันได้นะ
นะครับ แล้วก็มาทำบุญได้นะครับปิดทองฝังลูกนิมิต
ก๋วยเตี๋ยวของเราลูกชิ้นนะครับโอ้โหเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
นะครับลูกนิมิตเราอยู่ข้างโบสถ์เลย นะครับลูกนิมิตของเราเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
อ่ะนะครับลูกชิ้นผม
หันลำโพงไปทางอื่น
อ่ะได้ครับผม
เอาลูกชิ้นมาเด้งดึงผมเป็นคนสมาธิสั้นแต่อย่างอื่นยาว สายตา
สายตายาว
ไม่ต้องไปสนใจลูกนิมิตเด้งดึงครับลูกนิมิตของเราไม่เด้งดึง
บ้านผีสิงครับบ้านผีสิง
นะครับแม่ชีของเราอยู่ข้างโบสถ์นะครับคอยจุดธูปจุดเทียน
ผีปอบเราจะแห
นะครับ ท่านใดจะทำบุญนะครับแม่ชีก็คอยเอาธูปเอาเทียนให้
กอก ผีกระสือเราจะแห
นะครับแม่ชีของเราแม่ชีของเรากำลังแหกขา
ก ไอ้บ้าไม่ชี้แหกขาก็เห็นฮานาก้า
มึงไปแหกทางอื่นได้ไหมเนี่ย
อ่ะกูกูแหกผีของกูเนาะ
โอ้โหไม่ต้องสนใจนะครับไม่ต้องสนใจหลวงพ่อเรานะครับสวดสะเดาะเคราะห์
มอเตอร์ไซค์ไต่ถังก็มอเตอร์ไซค์ไต่ถัง
นะครับทางด้านเจ้าอาวาสจะคอยสวดมนต์สะเดาะเคราะห์นะครับ
วัยรุ่นวัยจับครับมาดูมาชมกันได้การขับขี่มอเตอร์ไซค์
นะครับใครอยากจะทำสะเดาะเคราะห์นะครับถวาย
เราจะบิดมอเตอร์ไซค์ดังงั้นงั้นงั้น
สังฆทานนะครับเจ้าอาวาสของเราเงี้ยนเงี้ยนเงี้ยนเอ้ย
อะไรก็มึงเนี่ย
เออเฮ้ยมึงหันทางอื่นได้ไหมเนี่ย
อ่า
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องสนใจนะครับหลวงพ่อของเราอยู่ในโบสถ์นะครับสวดมนต์
มอเตอร์ไซค์เราตายถังครับตายถัง
นะครับทำบุญสะเดาะเคราะห์ได้นะครับ
มอเตอร์ไซค์ตายถัง
นะครับทางด้านเจ้าอาวาสขับสิบล้อตายโบสถ์ไปแล้ว
ว้าวแม่ชี้ครับ
เงี้ยนเงี้ยนตายแล้ว
เฮ้ย มันเงี้ยอะไรนักหนาแล้ว
พอเลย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 
เออบ้าบอคนละข้างข้างฝา
นิมนต์หลวงพ่อครับขึ้นมาเลย
แหว หลวงพ่อกันไหนล่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าน้องสาว
เออ
ทำไม
ถึงพิธีรำวง
ครับ
นะครับรำวง
อ๋อเราจะรำวงกันแล้ว
รำวงย้อนยุคทนี้แดนเซอร์คนเก่าที่เราหามาของน้องออย
อ่าเป็น เป็นไง
จ้า
แทนให้หน่อยได้ไหมครับตอนนี้แดนเซอร์ของน้องออยท้องกันหมดทุกคนเลย
ฮะทำไมถึงท้อง
ไม่
มึง
ปะ
ไม่รู้ใครไปทำ
มึงก็ช่างสังเกตเนาะ
ไปนั่งแสดงว่าไปเนี่ยไปนั่งเยี่ยวพิธี
ไปนั่งเยี่ยผิดที่ยังไง
โดนอะไรก็ซุยมาเดี๋ยวกูว่า
เฮ้ย แต่แดนเซอร์น้องออยเต้นดีครับวันนี้ผมไปดูมาที่เขาทีมงานคุณหนูภรต
เป็นไงครับ
อ่าฮะ
แดนเซอร์น้องออยนะครับ
โยโย่
เออ
ยิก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 
อ่ะ อ่ะ
แดนเซอร์ชุดนี้ไม่ธรรมดา
อ่ะ
ยิกทำไม
เป็นไง
อ้าว
อะไร
ไม่ธรรมดายังไงวะ
โอ้โหอย่างงี้
อ๋อดี
อะไร ว่า
ทำไมไม่เอาไม้ใส่ปาก
เนี่ย ถามจริงๆเถอะนมใหญ่แล้วมันได้อะไร
เอ้า
เอาเข้าจริงมึงก็ดูดไม่หมดสักที
ไอ้บ้าคนเรา
จุกนมกล่อง
เออ
เชื่อทีว่านมกล่องมันมีจุกไม่ได้มีตลอดหรอก
ใช่
สมมตินะครับก็ถึงแล้วงานลำวงอ่ะเดี๋ยวเป็นนางลำให้หน่อยนะครับเพลง
อ่ะ
นางแหลมนะ
แรก นะครับถวายให้กับเจ้าพ่อไซ
ครับผม
นะครับ รอบแรกเป็นรอบฟรีครับรอบต่อไปเราจะหาเงินเข้ากับทางวัด
ครับผม
ขอร้องเพลงใหม่ๆ
ใหม่ๆเลย
อ่าแต่ว่าทางด้านเจ้าภาพขอเพลงมาก่อนนะครับจะจัดให้ก่อนเลยนะครับเจ้าภาพอยากฟังน้ำตาจระเข้
อ่ะ อ่า
นะครับแต่หลานเจ้าภาพอยากฟังโดเรมอน
อ่า
จะขอร้องรวมกันทีเดียวเลยนะครับ
ไงครับ
โดเรมอน มันมีเพื่อนชื่อโน มิตะ เพื่อนอีกคนชื่อชิซุกะ โดริโอแล้วก็ใจแอน พอไม่ขำเปลี่ยนมุกใหม่
แหว
เปลี่ยนมุกมุกนี้กูไม่เล่นละ
มันมึง มึงไม่น่าปรึกษามึงต้องปรึกษาเพื่อนด้วยนะ
นี่นี่แหละ
มุกนี้เขาเรียกมุกเสียงตาย
ใช่ฮะ
ใช่
ไม่ขำเปลี่ยนเลย
เออแต่
เอาอย่างนี้ครับ
เล่นไม่ขำควักขำให้ดูเลย
มึงเอามุกฟิสิกส์มาเล่นเว้ยมึงไม่เอามุกที่เขาคิดได้เลยอ่ะ
นี่มึงดูนี่เขาเล่นยังไงเอ้าลุงลุง
ผม
ฮะ
ลุงอย่าอย่าตาลอยสิอย่าตาลอยสิ ฮะ
ส่งผมสี่สิบห้า
มึงก็ไม่ปรึกษากูเลยนะ
เจ๊บอกตรงไม่มีใครปรึกษากูเหมือนกัน
เอาอย่างนี้เพลงใหม่ครับ
ยังไงครับ
ร้องเลย
อ่าวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง
เฮ้ เชอะเชอะ เชอะ
เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงละวันลอยกระทง
เชอะ
ถึงวัดแล้วแม่
ลอยลอยกระทงอ่ะลอยลอยกระทงอ่ะลอยกระทงกันแล้วขอเชิญลองแก้ว
พิมพ์ใจพิมพ์ใจ
โอ้กูเซ
ลำ
เดี๋ยว
แล้ว
วงวันลอยกระเท
เข้าไปเต้นแล้วหน่อยพิมพ์ใจแม่
ย ลำวงวันลอยกระทงลาบุญเราจะส่งให้เราสุขใจจะบุญเราจะส่งให้เราสุขใจเป็ด
เฮ้ย
รอบนี้หมด
เออ
อ้าว
รอบ
อ้าว
หมดรอบ
รอสักครู่ครับรอสักครู่นะครับ
รอบ
ไม่ใหญ่เคลียร์ไอ้นาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบต่อไปแม่
รอบนี้เป็นรอบฟรีครับ
เฮ้ย เฮ้ย
หมดรอบแล้ว
แม่งเฮ้ย
ยังไงวะ
เอาไหม แม่งกูมาวัดวันเดียวแม่งอะไรวะ
เฮ้ยใจเย็นพี่
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
แม่งเอ้ย
ไอ้มอสใจเย็น
ทะเลาะ
ไอ้มอส
ใจเย็น
ทะเลาะใคร
มึงฟังกูมึงเป็นควยอะไรวะมึง
เฮ้ย
การมาคุยกับเขาคุยกับเขาอยู่
มึงฟัง
เฮ้ยปล่อยปล่อยผัวผัวกับเมียเขา
งานหน้ามึงอย่าให้มีนะ
ผัวกับเมียเขาเล่นกันปล่อยปล่อยปล่อย
แม่งเอ้ยสิบลุมหนึ่งมึง
เฮ้ยมอสเป็นไร
โหแม่ง
โอ้
แม่งทำไร
เดี๋ยวเดี๋ยวสิบ
เฮ้ยมอสใจไอ้มอสใจเย็น
สิบลุมหนึ่งนี่คือสิบคนเขาลุมคุณเหรอครับ
เขาลุมผมเนี่ยสิบลุมหนึ่งเลย
ไม่ไม่
อะไร
มึงพูดเพื่ออะไร
ยุงกัด
ฮะ
เอ้า อ๋อกูนึกว่าคน
เฮ้ยกูกำลังจะช่วยมึงอยู่นะไอ้มอส
ขอบคุณรางวัลออนไลน์ด้วย
เฮ้ยกูว่าที่หลังนัด
อันนี้อันนี้เงียบกว่าอีก
ยุงกัด
ยุงกัด
เป็นมุกเสียงตาเป็นไง
สู้ผมไม่ได้
อะไร
ผมนี่ห้าลุมหนึ่งของจริง
เฮ้ย
เฮ้ย
อืม
ต่อยนักเรียน
ไม่ใช่หมอห้าคนลุมผ่าไส้ติ่งผม อ่ะ
สู้กูไม่ได้
ยังไง
ขอบคุณพี่มาลัย
ไม่มีอะไร
อ่ะมีมีเหมือนกัน
ด้วยนะครับ
อ่ะฟังผลงานเพลงต่อไปครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
หืม
เมื่อกี้อะไรเมื่อ
เออเมื่อกี้พอดีว่าเป็นเป็นรอบเหมาเออเป็นรอบฟรีครับถวายให้กับทางด้านหลวงพ่อ
เมื่อ นี่มึงกวนตีนหรือเปล่านี่
เฮ้ย
พี่กูนี่ขุนวรพจน์เขากำลังง้างเต้นเลยมึงเป่าปี๊ด
เคลียร์ดิ
ผมไม่ได้กวนตีนนะครับเพราะว่าผมก็เป็นคนใช้ของบ้านคุณขุนวรพจน์
ไอ้ยืด
ไอ้คุณคุณวรพจน์อยู่แล้ว
มึงกลัวตีนเหรอ
ผมไม่ได้กวนครับ
ไอพี่เดี๋ยวผมเคลียร์ใจเย็นพี่เดี๋ยวผมเคลียร์ให้พี่แบ่งให้ผมห้าร้อย
ผม
เฮ้ย
ผมไม่เคยกวน
อะไรนะอะไรนะ
แบ่งให้กูห้า
มึงนี่เห็นกระตังเข้าไหมนะมึงเนี่ยนะ
ทำไม
เห็นไม่ได้นะถามตะใครไปต่อยอดป่ายเขาวะน่ะ
เฮ้ย เอาอย่างงี้เอาอย่างงี้
พี่มาลัยเขาต่อให้
นี่ลูกพี่กูขุนวรพจน์
อ่ะ
วรพจน์เฉยๆเขายังไม่เป็นขุนเอามังเอกไหม
กู อ่านี่นี่ครับ
พระบาทฟาดพระเกศให้น้ำพระเนตรไหลออกพระนายนา
ว้า ช่วยกันช็อตช่วยกันช็อต
เอาอีกเอาอีกกูชอบกูชอบ
แม่
เฮ้ยมาคณะนี้ได้เห็นมุกแปลกๆดีว่ะ
นี่พี่กู นี่พี่กูวรพจน์
ฮะ
ที่มาในวันนี้
ไปสอบ
อ่ะ
เอางี้งานละวงนี้ อ่ะเหมาเท่าไหร่
คุณจะเหมาแล้วครับ
อ่ะ
อ้าวนี่นี่นี่
เหมาให้กับทางวัดหนึ่งร้อยบาท
แป๊บหนึ่งกูรับรางวัลก่อน
แป๊บแป๊บนึงครับรางวัลครับขอบคุณครับ
ขอบคุณซอปูด้วยนะฮะ
ขอบคุณครับรางวัล
โอ้ขอบคุณนะ
รางวัลดีแต่พระเอกเนาะตลกแม่งนางเงียบกิ๊บเลย
รางวัลดาวร้ายอย่างกระหางว่าวรางวัลตลก
ตัวตัวตลกก็ยัดหาเป็นเดิน
ขอบคุณซอปูด้วยนะจ๊ะ
เออ
กูบอกแล้วเจกันมึงไปเป็นพระเอกเลยมึง
ขอบคุณนะ
เออกูว่าจะอย่างนั้นเหรอเฮ้ย
ไม่ ของหลวงพ่อแค้วแม่งแค้วยันรางวัลเลยวะเนี่ย
แน่นอน
เอาอย่างงี้เหมาหนึ่งร้อย
ชื่อ
หนึ่งร้อยบาท หัวเราทำไมฮะ พี่คนอย่างนี้นะครับ
อ๋อยังไงวะ
ไม่ใช่วกวนกวนตีนนี่แหละ
เฮ้ย
เออ
ขอบคุณมาก
กูช็อตอย่างเดียวแล้ว
เอออาศัยช็อตเอาเฮ้ย
เฮ้ย
ใส่ช็อตอย่างเดียว
เราเอาใส่ช็อตเอาดีกว่า
พี่กูวรพจน์รอบนี้เหมา
พี่จะเหมา
เออ
ได้เลยครับ
เอาอย่างงี้ก่อนจะเหมาขอเพลงด้วย
มีเพลงขอไหม ได้เลย
เพลงร้องได้ทุกเพลง
ผมมีนักร้องส่วนตัวครับ
เอ้ย มีนักร้องส่วนตัว
อ่าลูกทุ่ง
จะขอเพลงอะไรครับ
ลูกทุ่งไม่มีวันตาย
ลูกทุ่งไม่มีวันตาย
อืม
อ่า
เออเอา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 คนนั้นมาเล่นเนาะ
อ่า
มึงแต่งหน้าได้มึงแต่งหน้าได้เอามากูเลย
มามามาเล่นมาเดี๋ยวฉันจะไปตีแทน
เออเขาก็ถามนะยอดรักไปไหน
ฮะ
สุรพลไปไหนไอ้หนูเจ้าสำราญไปไหน
กูยังอยู่
อ๋อเหรอ
เฮ้ยยังอยู่ยังไม่ตายมึงมึงตายยังเนี่ย
ยัง
มึงทุ
หรือว่ากูจะตายมาแล้วลืมเช็คมาจากบ้าน
เออลองดูดินะ
พี่กูวรพจน์
อืม
ขอเหมา
เมา
เออ
เหมาลำคนเดียวขอเพลงด้วย
เพลงอะไรครับ
เพลงไอ้เนี่ยที่กำลังดังของชายเมืองสิงห์
อ่ะ
อ๋อเพลงอะไรครับ
นั่นอะไร
ไหนครับ
ไหนอะ
ง่าย
อย่ามีเรื่องกันนะครับในวัดในวา
อ๋อแม่เขาเดินมานั่นไง
ป๋าป๋า
ปาปา
ไม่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 มึงฟัง
อ๋อป๋าอ๋อป๋ามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลบลบแกพก เอ็ม สิบหก มาด้วยไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ เฮ้ยทำไมอพปลไปไหนทำไมแกพกอาวุธเข้ามาในวัด
กันลื่น
เขาไม่ได้พกอาวุธ
อย่างนั้น
อะไร
ไม้เท้า
ที่ไม้เท้าเขา
เออแม่เขาลื่นขา
อ๋อ
อ๋อไอ้นี่ใช่ไหมที่ว่าก็ถือไม้เท้ายอดทองกระบอกยอดเพชร
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อพี่มาดูใกล้ๆใช่ไหมคะ
คนละอย่าง
อ๋อ
ใกล้กว่านี้ก็ได้
เฮ้ย อะไรมึงมึงฟังอะไรผิดอ่ะ
คุณขอว่าอะไรนะครับ
ก็ขอเพลง
เพลงอะไร
ชายเมืองสิงห์
ชื่อ
นั่นอะไร
ไหนอะ ในวัดในวาอย่าตีกันนะครับ
เออ
อะไรวะ
นะครับวัยรุ่น
ไหน
เอาเลย
นะครับเพราะว่าถ้าเกิด
เอาแล้วขยับเอาแล้วขยับมาแล้ว
มีเรื่องกันต้องรับผิดชอบให้วัดนะครับ
เดี๋ยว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 
อย่ามีเรื่องกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะมึงฟังอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ยหูมึงเป็นอะไร
ขออะไร
ขอเพลง
อ่ะ
ชายเมืองสิงห์
ชื่อ
นั่นอะไร
ไหนครับ
ไหนอ่ะ
โอ้ย ไม่ใช่
อุ้ยถีบโดนกระโปงกระเปี้ยวเบี้ยวไปหมด
ชื่อเพลงนั่นอะไรที่มันร้องนั่นอะไร
เฮ้ย จะจะ
นั่นอะไรนั่นอะไร
ไป ไป
เอ้น่าได้จดหมายใคร
นั่นอะไร กางเกงในใคร
ใครส่งถึงเธอแอบซ่อนเลยฉันเป็นคนเซอร์เชื่อเธอดงเธอไม่น่าจะคนหลายใจ
จูจูจู ชูชู ชูชูชู จูจูจู
หมดรอบครับหมดรอบ
ไป
อะไรอ่ะ
เอาก็มึงร้องได้จะให้กูร้องทำไม
จะถีบกูให้มึงร้อง
เอางี้
อ่ะ
เออ
ไม่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาเพลงนี้แล้วเอางี้มึงมึงมานี่แล้วลุงมานี่นะ กูขอเพลงก่อน
ครับ
ขอเพลง
ครับ
มองทำไม
จะมีเรื่องปะวะ
อะไรวะ
อะไร
อ่าครับพี่ผมผมมาคนเดียวครับ
มึงคุยดีๆด้วย
วันนี้มามาคนเดียวไอ้แป้งไม่ได้มาด้วยครับ
เป็นอะไร เป็นอะไรของมึง
ครับ
ดีแล้วไอ้แป้งไม่มาไอ้แป้งมากูเละ ไงนี่
ถ้าถ้าผม
เมื่อกี้กูพูดว่าอะไร กูขอเพลง
ก็ ครับผม
นมองทำไม
อ้าวไอ้นี่มึงเป็นอะไรกับผัวกูอะ
เฮ้ย
อ่า
อ้าวเฮ้ย
เอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลยเบิ้มมึงคุยเลย
ผู้หญิงบ้าเลยชื่อไอ้เบิ้ม
ไอ้เบิ้ม
ชื่อแมนใช่ไหม
มึงไม่ห้ามกูมั้งอะ
ฮะ
มึงไม่ห้าม
กูรู้ว่ามึงปกป้องกูได้กูถึงเอาเป็นเมีย
ไม่ใช่หมายถึงเพลงอ่ะชื่อเพลงมองทำไม
อ๋อมอง
เออ
มองทำไมไม่รักเรามองทำไมแค่เนี้ยเออ
ทำไม มองทำไมไม่รักยังไง
ขออีกเพลงหนึ่ง ขออีกเพลงหนึ่ง
อ่ะ
กลับมาทำไม
ใครกลับกูก็อยู่กับมึงไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ มากลับมาทำไม
กลับมาทำไม
ฉันลืมเธอไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
ฉันลืมเธอไป หมดแล้ว
มึงตลกเหรอ
เขาบอกไอเฮีย
มึงเห็นกูเป็นพระเอกนี่หาฟัด
เอางี้เอางี้
เอาครับ
เอารอบปกติรอบปกติเลย
อ่ะ
เอาปกติเลย
เออรอบปกติ
เหมาลำคนเดียวใช่ไหมครับ
ครับผม
จัดไปเดี๋ยวกูเหมาลำคนเดียวเลยนะ
จัดให้เลย เหมาลำคนเดียวนะ
อ่ะ
เอาเลยพี่จัดการเลย
ครับอ่ะ
ลำคนเดียวนะ
อ่ะ
ร้องมา
นักร้องร้องให้ผมหน่อย
เพลงอะไรครับผม
เพลงใหม่ๆเลย
เพลงใหม่ๆเลยใช่ไหม
อ่ะ
จัดมา
มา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 หมูเด้ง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 
เฮ้เฮ้โจ เฮ้เฮ้
มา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 
เนี่ย
เฮ้เฮ้
หมูเด้ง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  หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งกาโวหมูเด้งหมูเด้งฮะ
เอ้ยเดี๋ยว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 
อะไรอะไร
นี่ผิดคาดอะไรป่ะเนี่ย
ไม่ครับ
ทำไมฮะ
ก็ลูกพี่กูเหมา
อ้าว
เออ
ก็ใช่ไง
เหมาลำคนเดียว
เออ
ใครเกี่ยวกูเตะ
เออ
แล้วนี่ไม่เห็นมีใครมาเต้นเลย
อ้าวพี่ครับ
อ่ะ
หน้าพี่เริ่มไม่ถูกกับบาทาผมละ
จะเอาทำไมอ่ะ
ก็พี่เหมาลำคนเดียวใครจะเต้นด้วย
อ๋อ
อย่าให้ผมเอาเท้าลงไปเตะตับพี่นะครับ
เอางี้รอบธรรมดาเลย
ฮะ
รอบธรรมดา
จัดมา
อ่ะวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำตะนองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทงเฮ้อ
ชัดชา
ลอยลอยกระทงลอยกระทง
เฮ้ย
ขอเชิญน้องแก้วเรามาเต้นรำวง
ลำวงหมูเด้งหมู
ไอ้ยัด
ครับผม เป็นโขนเรื่องไงขยันเฮ้ยซะด้วย
อืมไม่ใช่อย่าไปหาเรื่องเขาฉี่ไม่เอา
หมู
อย่ามาทำ
กวนตีนนะตบแม่ง
เด้งแล้วมาเดินตอดแตะเดินจะแตะ หมูเด้ง
อ้าว
ใจเย็นเสริมเวท
เฮ้ย
ปกติเคยดูไอ้หมูเด้งในโทรศัพท์ทำไมวันนี้หมูเด้งมาถึงนี่เลย
เฮ้ยไม่ใช่